สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆกลับมาพบกันกับคลิปของ4มีนาครับคลิปนี้4มีนาจะขออาราธนาพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเป็นพระรูปหล่อเนื้อสำริดทองผสมมาดูรายละเอียดกันครับ ซึ่งพิมพ์นิยมนี้จะสร้างยุคหลังจากพิมพ์ขี้ตาวิธีการสร้างรวมถึงธรรมชาติก็จะมีความแตกต่างกันจากพิมพ์ขี้ตาในหลายๆจุดเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันครับ จากธรรมชาติของพระรูปหล่อพิมพ์นิยมที่4มีนาได้เห็นมาก็น่าจะมีการสร้างไว้หลายวาระแล้วก็หลายวัดด้วยครับด้วยพุทธศิลป์เดียวกันแต่ก็มีหลายแม่พิมพ์แล้วก็หลายขนาดต่างกันได้ตามแต่ละวัดหรือตามแต่ละกลุ่นะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นพระรูปหล่อเนื้อสำริดทองผสมที่สร้างด้วยวิธีการหล่อโบราณแบบหล่อช่อส่วนพิมพ์ขี้ตาจะเป็นการหล่อแบบพิมพ์เบ้าประกบซึ่งถ้าจะให้4มีนาวิเคราะห์น่าจะเกิดเพราะว่าการสร้างแบบหล่อช่อจะสร้างได้พระจำนวนมากกว่าแล้วก็สะดวกกว่าการสร้างแบบพิมพ์เบ้าประกบครับ เราจะเริ่มต้นเช็คพระองค์นี้กันที่พุทธศิลป์กันครับพุทธศิลป์ของพระองค์นี้เป็นพระรูปหล่อที่มีใบหน้าอิ่มเอิบดูคล้ายแปะยิ้มจมูกมีขนาดใหญ่ ใบหูยาวใหญ่แสดงถึงการมีความสุขและความอุดมสมบูรณ์จึงทำให้ใครหลายๆคนถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภช่วยเสริมเรื่องการค้าขายและการมีอายุยืนนักสะสมบางคนก็จะดูรายละเอียดบางจุดบนใบหน้าแต่ด้วยความที่เป็นพระหล่อโบราณเราจะดูตำหนิในพิมพ์ไม่ได้เลยครับ4มีนาจะดูลักษณะการยิ้มที่มีความสุขและดูมีเมตตาเป็นหลัก พุทธลักษณะจะประทับอยู่ในท่าสมาธิอยู่บนฐานที่เรียกกันว่าฐานเขียงซึ่งสำหรับพระองค์นี้ฐานจะเป็นฐานเตี้ยและใต้ฐานเรามักจะเห็นรอยช่อชนวน พระมีการสร้างหลายวัดหลายวาระเราจะดูธรรมชาติความเป็นเนื้อสำริดหล่อโบราณตำหนิในพิมพ์ใช้ดูพระเก่าไม่ได้นะครับ ประวัติของหลวงพ่อเงินคร่าวๆท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2348 และมรณภาพในปีพ.ศ. 2462 ดังนั้นพระเครื่องทั้งหมดที่ทันยุคของหลวงพ่อเงินจะต้องผ่านอายุมาอย่างน้อยที่สุด100 ปีขึ้นไปแล้วครับ ฟังมาถึงตรงนี้ฝากพี่ๆเพื่อนๆเอื้อมมือไปกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับถ้าได้ประโยชน์ก็ช่วยแชร์กันไปให้คนที่อยากเรียนรู้เรื่องพระเครื่องได้ความรู้ดีๆเป็นธรรมทานกันครับ ถัดมาเราจะมาเช็คเนื้อพระกันครับเนื้อพระเป็นจุดสำคัญมากๆในการพิจารณาพระรูปหล่อยุคเก่าๆซึ่งอย่างแรก4 มีนาจะไม่เก็บเนื้อทองเหลืองล้วนๆเลยครับสมัยก่อนถ้าเราย้อนเวลากลับไปเป็นช่วงประมาณปีพ.ศ. 2400 กว่าๆการสร้างพระเนื้อโลหะสำริดจะเป็นการรวบรวมแร่แล้วก็โลหะต่างๆมาใช้ในการสร้างพระตามสูตรสำริดนะครับอย่างเช่นทองคำ เงินทองแดงสังกะสีสังฆวานรหรือว่าเหล็กไหลก็ตามแต่ว่าทองเหลืองจะเกิดจากการผสมแร่ระหว่างทองแดงและสังกะสีเข้าด้วยกันดังนั้นพระเนื้อสำริดสีหรือวรรณะอาจจะออกคล้ายทองเหลืองได้และรูปหล่อพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินเนื้อออกทองเหลืองจัดๆก็มีครับแต่ก็ต้องเป็นลักษณะของทองเหลืองที่เกิดจากการผสมทองแดงและสังกะสีลงไปในเบ้าหลอมรวมถึงแร่อื่นๆด้วยไม่ใช่ทองเหลืองอุตสาหกรรมสำเร็จรูปล้วนๆที่ผสมมาแล้วเหมือนยุคปัจจุบันและต้องมีธรรมชาติความเก่ามีกระแสโลหะให้เราเห็นนะครับ และจุดสำคัญในเนื้อพระเก่าที่เราจะต้องเห็นก็คือความแห้งครับ เวลาที่เราดูพระเก่าให้มองหาความแห้งให้เจอก่อนเลยนะครับมองหาเม็ดผดหรือคราบแห้งๆด้านๆที่สะสมตัวผ่านกาลเวลามานานโดยเฉพาะตามซอกหรือในร่องถ้าเป็นพระใช้มาหนักก็ต้องมีความสึกกร่อนมาแทนความแห้งอยู่ดีครับ สำหรับคนที่บอกว่าพระเก็บดีเลี่ยมกันน้ำตลอดเวลาหรือว่าเก็บไว้ในตู้นะครับองค์พระก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติอยู่ดีเพราะภายในพลาสติกที่เลี่ยมพระเอาไว้ก็มีอากาศอยู่ข้างในผ่านความร้อนผ่านความเย็นความชื้นที่เปลี่ยนแปลงตลอดทั้งวันอยู่ดีหรือถ้าใครจะบอกว่าเก็บพระเอาไว้ในตู้เซฟแล้วก่อนหน้านั้นตั้งแต่สร้างพระมาล่ะครับเมื่อเราเห็นความแห้งแล้วเราก็อุ่นใจได้ว่าเป็นพระที่ผ่านอายุมาครับ ถัดมาเราจะมาเช็คกระแสโลหะกันครับ เราจะต้องดูกระแสโลหะเพื่อตรวจสอบว่าพระเป็นเนื้อสำริดหรือว่าเป็นพระเนื้อโลหะผสมหรือไม่นะครับถ้าเป็นพระแท้ยุคหลังๆหรือว่าแท้แต่ไม่ทันหลวงพ่อเงินที่สร้างในยุคเก่าหรือตั้งแต่ก่อนปี 2500 ขึ้นไป แต่สร้างตามสูตรการสร้างพระโบราณถ้าเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะมากหรือว่าน้อยเราก็ควรจะต้องเห็นกระแสโลหะในเนื้อได้บ้างครับ กระแสโลหะจะเกิดได้จากการหลอมโลหะต่างชนิดเข้าด้วยกันด้วยวิธีการหล่อโบราณซึ่งไม่ได้มีการควบคุมไฟหรือความร้อนให้คงที่ได้เหมือนการหล่อพระแบบสมัยใหม่ทำให้เราจะต้องเห็นเนื้อพระมีโลหะต่างลักษณะต่างสีต่างวรรณะหรือว่าต่างธรรมชาติผสมรวมกันอยู่ในเนื้อพระครับ การดูกระแสโลหะ เราจะเห็นเนื้อพระในบางจุด จะดูเป็นโลหะหลากสีดูระยิบระยับอยู่ในผิวนะครับ ก็คือธรรมชาติของโลหะหลากหลายชนิดที่มาอยู่รวมกัน หรือจุดที่โลหะยังไม่ได้หลอมละลายเข้ากันดี เราก็จะเห็นเป็นเหมือนเกล็ดของโลหะ ตามุ้ง หรือบางสูตรเราจะเห็นเส้นเสี้ยนของสังกะสีหรือว่าแร่แฝงอยู่ในเนื้อนะครับ และทุกอย่างจะต้องอยู่ในเนื้อพระ ทับซ้อนกันแบบแยกออกมาไม่ได้ เมื่อเราเห็นกระแสโลหะ เราก็จะรู้ได้ว่าเป็นพระที่สร้างด้วยวิธีการและหลักการที่ถูกต้อง ที่เหลือเราก็จะดูรอยตามด หรือว่ารอยตะไบเพื่อเพิ่มเติม และยืนยันธรรมชาติของวิธีการหล่อโบราณด้วยครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ จุดสำคัญถัดมาที่เราต้องเช็คกันก็คือออกไซด์ครับ ออกไซด์เป็นสิ่งที่เราใช้ประเมินอายุขององค์พระ ด้วยธรรมชาติของพระเนื้อโลหะ และรวมถึงโลหะทุกประเภทที่สัมผัสกับอากาศ จะต้องมีออกไซด์เกิดขึ้น เหมือนเหล็กเก่าๆเราก็จะต้องเห็นสนิมเกิดขึ้นนะครับ ออกไซด์ที่เกิดขึ้นธรรมชาตินี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ผิวพระเนื้อโลหะเก่า เรียบตึงไม่ได้ พระเก่าเนื้อต้องดูเหี่ยวย่น ดูขรุขระเป็นลอนคลื่น อันนี้เป็นจุดตายของพระเนื้อสำริดหล่อโบราณเก่าๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นพระที่ผ่านอายุมา100 กว่าปี ยังไงก็เรียบตึงไม่ได้ ถ้าเรียบตึงมาต้องตีเป็นหล่อเหวี่ยง จะโฆษณาไว้แพงแค่ไหน ก็ผิดธรรมชาติพระทันยุคหลวงพ่อเงิน หรือว่าตีเป็นพระใหม่ได้เลยครับ สำหรับวิธีการดูธรรมชาติของออกไซด์ ออกไซด์จะปูดหรือว่าผุดขึ้นบนผิวพระเหมือนเป็นเม็ดผดเล็กๆละเอียดยิบๆนะครับ แล้วก็รวมตัวกันเป็นคราบตามระยะเวลาการผ่านอายุ พี่ๆเพื่อนๆลองนึกภาพเหล็กที่ขึ้นสนิมนะครับ ก็แบบเดียวกันเลยครับ ลักษณะของออกไซด์จะขึ้นอยู่กับโลหะแต่ละชนิด ดังนั้นเมื่อเนื้อพระเป็นโลหะผสม ออกไซด์ก็จะต้องมีความหลากสีหลายธรรมชาติไปด้วย ทำให้เนื้อพระในแทบทุกจุดจะต้องมีความหลากหลายเกิดขึ้น มีทั้งสีดำ น้ำตาล หรือว่าแดงส้มเหลือง และแต่ละสีที่เกิดขึ้น ก็จะมีสีเข้มอ่อนเก่าใหม่รวมกันไล่ระดับซับซ้อนกันไปมา สีจะดูเป็นสีอมๆ พี่ๆเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่า แล้วออกไซด์กับกระแสโลหะ ต้องดูยังไงและมันต่างกันยังไงนะครับ หลักการก็คือออกไซด์จะเกิดขึ้นบนเนื้อพระ ส่วนกระแสโลหะจะอยู่ในเนื้อครับ ถัดมาเราจะมาเช็ครอยตามมดกันครับ รอยตามมดเป็นจุดหนึ่งที่เราใช้ยืนยันเพิ่มเติมความเป็นพระหล่อโบราณได้ แต่ก็อาจจะไม่เจอในพระบางองค์นะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะมี และถ้ามีก็จะดีมากๆ เพราะเป็นธรรมชาติที่มักจะเกิดขึ้นจากการหล่อโบราณ รอยตามดก็คือฟองอากาศที่เกิดจากการเทโลหะลงไปในเบ้าพิมพ์และเมื่อโลหะหลอมละลายถูกเทลงไปแทนที่อากาศ อากาศบางส่วนก็จะติดอยู่ตามขอบขององค์พระได้เมื่อโลหะเย็นตัวลงทำให้เราเห็นเป็นหลุมหรือว่ารอยตามดอยู่ตามจุดต่างๆขององค์พระ และในหลุมก็จะต้องมีความเก่าด้วยนะครับ ทั้งเหรียญหล่อและรูปหล่อที่สร้างด้วยวิธีการหล่อโบราณเราจะใช้รอยตามดรวมถึงเนื้อเกินและรอยเนื้อย่นเป็นจุดพิจารณาได้ทั้งหมด ใครที่เคยสร้างพระด้วยวิธีการหล่อโบราณแบบทุกขั้นตอนจะเข้าใจจุดนี้ได้เป็นอย่างดีครับ และจุดสุดท้ายที่เราจะมาเช็คกันในพระองค์นี้ก็คือรอยตะไบครับพระหล่อโบราณส่วนมากจะมีรอยตะไบหรือว่ารอยแต่งพิมพ์แต่งเนื้อเกินตามขอบหรือว่าแต่งใต้ฐานเพื่อให้ตั้งองค์พระได้ตรงหรือว่าใช้ย้ำรายละเอียดบางจุดเพื่อให้เกิดความคมชัดในองค์พระครับวิธีการดูรอยแต่งพิมพ์หรือว่ารอยตะไบเก่าๆก็คือผิวในร่องตะไบหรือว่ารอยเครื่องมือนะครับต้องกลับเป็นสีเดียวกับผิวโดยรอบในบางจุดจะมีออกไซด์ขึ้นคลุมผิวถ้าเป็นรอยแทงตะไบบางๆอาจจะมีออกไซด์ปิดหมดเรียบร้อยแล้วคือที่เรียกว่ามีรอยแต่ไม่มีร่องนะครับ ส่วนร่องตะไบลึกๆร่องจะต้องเหี่ยวไม่เป็นร่องคมๆสีเงินเงินเงาๆแต่ถ้าเป็นพระแต่งผิวมักจะเป็นการแต่งคราบปิดร่องตะไบเอาไว้ดูเลอะๆหรือดูหนาๆครับ รอยตะไบเป็นส่วนประกอบในการดูพระรูปหล่อที่สำคัญเวลาดูพระบางองค์สามารถจบที่รอยตะไบได้เลยนะครับแต่ก็ต้องระวังสำหรับพระเก่าแท้ที่ถูกตะไบทีหลังก็มีนะครับจุดนี้ต้องระวังครับ เท่าที่4มีนาศึกษามาสิ่งที่แตกต่างระหว่างพระรูปหล่อพิมพ์นิยมเมื่อเปรียบเทียบกับพิมพ์ขี้ตาก็จะมีหลายๆข้อนะครับส่วนรูปที่จะเปิดตรงนี้จะไม่เกี่ยวกับหัวข้อ4มีนาจะลงรูปธรรมชาติของพระองค์นี้ไปเรื่อยๆพิมพ์นิยมสร้างหลังพิมพ์ขี้ตาเนื้อโลหะมักจะละเอียดกว่าและพบที่มีวรรณะออกทองเหลืองจัดๆองค์พระมักจะดูเรียบร้อยแต่งพิมพ์สวยงามและดูคมชัดกว่ามักจะมีรอยแต่งพิมพ์และรอยตะไบที่ใต้ฐาน ไม่ค่อยพบที่มีแร่หรือว่าเหล็กไหลผสมในเนื้อเหมือนพิมพ์ขี้ตายุคต้นๆไม่มีรอยประกบข้างแต่จะมีรอยช่อชนวนแทนและแน่นอนครับพิมพ์นิยมจะไม่มีก้อนเนื้อที่ใต้ดวงตาขององค์พระ ส่วนลักษณะของฐาน4มีนาจะใช้แยกกรุแต่จะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับ การดูพระเก่าเราจะต้องใช้ทุกๆจุดมาพิจารณาร่วมกันครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเข้าใจเรื่องพระเนื้อสำริดหล่อโบราณและพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มากขึ้น พระแต่ละพิมพ์มีการสร้างหลายกรุหลายวัดและหลายวาระ จนพระเกจิท่านนั้นมรณภาพไป ถ้าเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูง ลูกศิษย์ของท่านหรือวัดเองก็มักจะมีการสร้างต่อเรื่อยมา อาจจะดัดแปลงจากพิมพ์เดิมหรือว่าทำพิมพ์ใหม่ ก็เป็นพระแท้ผ่านพิธี บ้างก็มีบันทึกไว้ บ้างก็ไม่มีนะครับ เราจะต้องประเมินและวิเคราะห์ในจุดนี้ด้วย จะใช้การท่องจำไม่ได้เด็ดขาดครับ โดยเฉพาะการจำตำหนิพิมพ์ในพระเก่าไม่มีครับ การจะศึกษาพระแท้หรือหาพระแท้เอาไว้ใช้พุทธคุณ ต้องดูเนื้อพระประเภทต่างๆ ที่จะต้องผ่านอายุและมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ และเราจะต้องวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชม และทุกกำลังใจดีๆที่ส่งมา ขอให้ทุกๆคนได้รับประโยชน์ มีพระองค์ครูเป็นของตัวเอง ทุกคำถามที่ส่งเข้ามา 4 มีนาพยายามจะตอบ ถ้าช้าไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปความรู้เป็นธรรมทานสำหรับทุกๆคน ขอให้ธรรมะคุ้มครองทุกๆคนครับ พระแท้ อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพงนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกาย สุขใจครับ